สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนปังไม่ไหวโบ ชญาดาอวดเฟอร์รารี่คันงามของขวัญสุดหรูจากสามีแต่งงานกันมาเจ็ดปีแล้วแต่ดีกรีความหวานไม่ลดลงเลยสำหรับคู่รักโบ ชญาดากับแบงค์กฤชพลเสวตนันท์แถมนับวันยิ่งดูทวีคูณขึ้นเรื่อยๆซึ่งจะได้เห็นโมเมนต์อบอุ่นหัวใจที่ฝ่ายหญิงลงให้เห็นอยู่เป็นประจำผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวล่าสุดมีเรื่องให้ตาลุกวาวเมื่อสาวโบอวดของขวัญชิ้นใหญ่รถเฟอร์รารี่คันงามที่ได้รับจากสามีพร้อมระบุข้อความว่า Ferrari สองเก้าหก จี ที บี คันนี้ที่สุดจริงๆ Hybrid รุ่นแรกของ Ferrari ขอบคุณพี่บิงและทีมงานที่ดูแลต้อนรับอย่างดีค่ะกว่าจะได้เจอกันคิดถึงคิดถึงอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับสาวโบด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ